สวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเรายังอยู่ในบท ของร้อยละนะคะและวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องร้อยละของจำนวนนับค่ะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างไรบ้างเวลาที่นักเรียนไปซื้อของนะคะหรือว่านักเรียนเนี่ยก็จะเห็นป้ายตามห้างจะมีป้ายเซลล์ที่เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะมันก็คืออันเดียวกันกับร้อยละถูกไหมคะ สมมุติมีกางเกงที่ติดราคาไว้ห้าร้อยบาทและมี เขียนป้ายเซลล์ไว้ว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุกๆหนึ่งร้อยบาทจะลดให้ยี่สิบบาทนั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยนั่นเองนะคะห้าร้อยที่เราพูดถึงนั้นก็คือจำนวนนับนั่นเองค่ะเราก็จะนำเรื่องร้อยละของจำนวนนับนะคะไปใช้ในการคำนวณหาว่าจริงๆแล้วมันคือ เขาลดเป็นจำนวนเงินเนี่ยกี่บาทนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นอ่ะทีนี้เราจะมาดูที่สถานการณ์นะคะสถานการณ์อย่างไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับร้อยละของจำนวนนับ เขาบอกว่าพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ร้อยละยี่สิบของเงินแปดสิบบาทคิดเป็นเงินกี่บาท เราเคยหาแต่ร้อยละยี่สิบของหนึ่งร้อย นะคะหนึ่งร้อยเต็มเราก็จะรู้ว่าคือยี่สิบบาทแต่ พอมาถึงสถานการณ์ที่เรามีเงินแค่ แปดสิบบาทเนี่ยมันจะคือเท่าไหร่ล่ะร้อยละยี่สิบ ถ้าหนึ่งร้อยอ่าถ้ามีเงินหนึ่งร้อยบาท ร้อยละยี่สิบก็คือยี่สิบบาทแต่ตอนนี้เรามีเงินไม่ถึงหนึ่งร้อยแสดงว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละยี่สิบเนี่ยมันจะคิดเป็นเงินกี่บาทซึ่งมีวิธีในการคำนวณดังนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนร้อยละยี่สิบในรูปเศษส่วนก่อนก็คือ ร้อยละยี่สิบจำได้ไหมคะว่าถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเนาะร้อยละยี่สิบเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็คือตัวนี้ค่ะยี่สิบส่วนร้อยยังจำกันได้เนาะจากนั้นให้นำไปคูณกับแปดสิบก็คือจำนวนที่เราต้องการนะคะเขาบอกว่าร้อยละยี่สิบของแปดสิบ เนี่ยตรงนี้นะคะ ร้อยละยี่สิบของเงินแปดสิบบาทในเมื่อเขาต้องการทราบของจำนวนแปดสิบบาทเราก็จะเอาไปคูณกับ แปดสิบนะคะซึ่งแสดงได้ดังต่อไปนี้ อันดับแรกเขียนโจทย์ค่ะร้อยละยี่สิบของเงินแปดสิบบาท คิดเป็นคิดเป็นตัวนี้ก็คล้ายๆกับเท่ากับเลยค่ะคิดเป็นนะคะคิดเป็นทีละตัว แปลงสมการไปทีละตัว อันดับแรกร้อยละยี่สิบนะคะเขาก็จะเขียนเป็นยี่สิบส่วนร้อย ของตัวนี้คือคูณนะคะแปดสิบบาทก็ตามด้วยแปดสิบบาทเพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นสมการได้ว่า ยี่สิบส่วนร้อยคูณแปดสิบนั่นเองนะคะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วก็คูณกับจำนวนที่เราต้องการทราบทีเนี้ย เขาได้คำตอบคือ สิบหก วิธีการคำนวณเดี๋ยวคุณครูจะไปสอนในตัวอย่างนะคะ ข้อนี้ก็ตอบว่าดังนั้นร้อยละยี่สิบของเงินแปดสิบบาทคิดเป็นเงินสิบหกบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างการแสดงวิธีทำการหาร้อยละของจำนวนนับนะคะตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าร้อยละสามสิบห้าของน้ำหนักห้าร้อยกรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัม อ่าห้าร้อยกิโลกรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัมนะคะอันนี้คือโจทย์ อันดับแรกวิธีทำค่ะวิธีทำเราจะต้องเขียนโจทย์ลงมาก่อนลอกโจทย์ลงมาหมดก่อนร้อยละสามสิบห้าของน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมเขาต้องการทราบว่าคิดเป็นกี่กิโลกรัมแล้วเอาเราก็เขียนคิดเป็นลงมาค่ะคิดเป็นทีนี้อันดับแรกร้อยละเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าให้ทำไงคะร้อยละให้เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมคะให้เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนร้อยละสามสิบห้าก็คือสามสิบห้า ส่วนร้อยใช่ไหมคะและให้คูณคูณอยู่กับจำนวนที่เราต้องการทราบเมื่อสักครู่นี้คือห้าร้อยก็คูณกับห้าร้อยนะคะก็จะได้เป็นสมการตรงนี้นะคะสมการตรงนี้ จากนั้นทำไมข้อนี้เขาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมอ่ะตรงนี้แหละคุณครูจะมาพาคำนวณนะคะว่าตรงนี้ทำไมเขาได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนักเรียนจะเอาสามสิบห้าคูณกับ ห้าร้อยนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่แล้วค่อยเอามาหารหนึ่งร้อยก็ได้นะคะหรือจะใช้การตัดทอนจำได้ไหมคะตัดทอน อ่ะครูจะทำให้ดูทั้งสองกรณีเลยนะคะเอาห้าร้อยกับสามสิบห้าคุณครูเอาสามสิบห้าคูณกับห้าร้อยกับห้าอย่างเดียวนะศูนย์ สองตัวนี้คุณครูจะไม่จะไม่คูณนะคะเราเอามาเติมทีหลังได้อ่ะก็จะเป็นห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสองใช่ไหมคะห้า สาม สิบห้าบวกตัวทดสองเป็นสิบเจ็ด อ่าจากนั้น ศูนย์ สองตัวนี้อ่ะเราก็นำมาเติมเราจะได้เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ในขั้นที่หนึ่งอันนี้ขั้นที่หนึ่งนะขั้นการคูณต่อไปเหลืออะไรคะเหลือหารหนึ่งร้อยเราก็เอา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ หารด้วยหนึ่งร้อยอันนี้นักเรียนจะต้องไปทดในกระดาษทดนะคะแล้วค่อยนำคำตอบมาเติมซึ่งการหารเนี่ย เราสามารถที่จะตัดทอนนะคะหรือ ตัดทอนที่เป็นศูนย์อย่างเงี้ยออกไปได้เลยมีสองตัวสองคู่ก็ตัดออกไปเลยนะคะก็จะง่ายแล้วก็จะเหลือหนึ่งหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองก็ตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมหรือถ้าทำอีกวิธีหนึ่งนะคะทำวิธีตัดทอนไปเลยในขั้นตอนเดียวนักเรียนก็จะไม่ต้องเขียนหลายขั้นตอนนะคะ หนึ่งร้อยเนี่ยมันเป็นตัวหารใช่ไหมคะห้าร้อยเนี่ยไม่มีตัวหารแต่จำนวนนับทุกจำนวนจำได้ไหมคะมีส่วนเป็นหนึ่งเราสามารถเขียนให้ห้าร้อย เป็นเศษส่วนได้ก็คือห้าร้อยส่วนหนึ่งจากนั้นมันสามารถสลับกันได้ใช่ไหมคะจะเอาหนึ่งมาไว้ตรงนี้ก็ได้เอาหนึ่งร้อยไปไว้ข้างหลังก็ได้หรือนักเรียนจะตัดทอนไปเลยก็ได้อะเราเข้าใจได้ว่าหนึ่งร้อยเป็นตัวหารเราก็ตัดทอนไปเลยค่ะศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้นะคะเราก็จะเหลือแค่อะไรคะ เราก็จะเหลือแค่สามสิบห้าคูณอยู่กับห้านักเรียนก็ไปตั้งคูณสามสิบห้าคูณห้าเห็นไหมคะมันก็จะได้เป็นสามสิบห้าคูณกับห้าเหมือนเดิมกับที่เราเคยคูณอ่ะลองคูณห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองอ่ะห้า สามสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด จบในขั้นตอนเดียวไม่ต้องเอาไปหารกับหนึ่งร้อยอีกแล้วคูณกับอะไรอีกแล้วเพราะเราตัดทอนไปเรียบร้อยแล้วข้อนี้ก็ตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้ข้อที่หนึ่งเขาใช้คำว่าร้อยละ แต่พอข้อที่สองเขาใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ต่างกันค่ะร้อยละกับเปอร์เซ็นต์คุณครูบอกแล้วว่ามันคือตัวเดียวกันอ่ะมาดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันสี่สิบลิตรคิดเป็นกี่ลิตรเห็นไหมคะของจำนวนนับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์คืออะไรคะหาก่อนก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนนับในข้อนี้คืออะไรคะสี่สิบแค่นั้นค่ะเราแค่เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วนำมาคูณกัน อันดับแรกวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันสี่สิบลิตรแล้วก็เขียนตามเขาเลยเขาถามว่าคิดเป็นกี่ลิตรนักเรียนก็เขียนลงมา คิดเป็นอ่ะทีนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย เขียนเป็นเศษส่วนมันได้แปดสิบส่วนร้อยคูณอยู่กับจำนวนนับที่เขาต้องการทราบเมื่อสักครู่นี้ก็คือสี่สิบถูกไหมคะเราก็จะได้เป็นแปดสิบส่วนร้อยคูณอยู่กับสี่สิบ อ่ะจากนั้นคูณก่อนที่จะคูณเราจะตัดทอนลองวิธีการง่ายๆตัดทอนไปเลยนะคะ การตัดทอนระหว่างศูนย์กับศูนย์จะต้องเป็นศูนย์บนกับศูนย์ล่างนะคะคือมันกำลังหารกันอยู่ จะไปตัด ศูนย์บนสี่สิบกับแปดสิบแบบนี้ไม่ได้นะคะสองตัวนี้มันอยู่ข้างบนด้วยกันมันคูณกันอยู่นะ มันจะต้องเป็นศูนย์บนกับศูนย์ล่างมันถึงจะเป็นการหารนะคะ อ่ะอ่ะตัวล่างก็คือตัวนี้หนึ่งร้อยอ่ะศูนย์ตัวที่หนึ่งตัดกับสี่สิบไป ศูนย์ตัวที่สองตัดกับแปดสิบไปเพราะฉะนั้นเราเหลือแค่แปดคูณกับสี่ แปด สี่ได้เท่าไหร่คะ สามสิบสองเห็นไหมคะข้อนี้ง่ายๆก็คือตอบสามสิบสองลิตรไปเลยแต่ถ้าใครนะคะไม่ถนัดในการตัดทอนก็เหมือนเดิมค่ะนักเรียนเอาแปดสิบไปคูณกับสี่สิบซึ่งศูนย์กับศูนย์ สองตัวนี้คุณครูบอกว่าไม่ต้องคูณนักเรียนจะเขียนไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วเอาแค่สี่กับแปดไปคูณกันสี่ แปด สามสิบสองไหมก็จะได้เป็น สามพันสองร้อย แต่มันยังไม่จบเพราะมันยังเหลืออะไรคะตัวข้างล่างก็คือหนึ่งร้อยในการหาร อ่ะ เห็นไหมคะ มันก็เหมือนเดิมค่ะ พอมาขั้นตอนการหานี้ปุ๊บ มันมีศูนย์ มันก็ตัดกันได้อีก ไหมคะ มันก็เหลือแค่หนึ่งหารสามสิบสอง ซึ่งก็ตอบ สามสิบสอง ลิตรเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนถนัดในการคิด เพราะนักเรียนยังไงนักเรียนก็ไปทดในกระดาษทดอยู่แล้ว ให้นำแค่คำตอบมาเติมลงไป อย่าลืมสรุปดังนั้นด้วยนะคะ ดังนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมัน สี่สิบ ลิตร คิดเป็น สามสิบสอง ลิตรนั่นเองเนาะ อ่ะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่สาม เขาบอกว่า ร้อยละห้าสิบของ สี่ร้อยห้าสิบ วัน กับร้อยละสี่สิบของ หกร้อย วัน ต่างกันกี่วัน อ่ะ ข้อนี้มีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เพราะอะไรคะ มีสองสมการ มีสองคำถามอยู่ในนี้ แล้วค่อยมาถามกันว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ มันมีอยู่สองประโยคนั่นเอง ประโยคแรกคืออะไร ร้อยละห้าสิบของ สี่ร้อยห้าสิบ วันค่ะ กับ อ่ะ กับร้อยละสี่สิบของ หกร้อย วันค่ะ ต่างกันกี่วัน อ่ะ มาดูที่คำถามคำว่าต่างกันกี่วัน เราจะรู้ว่าสิ่งสองสิ่งต่างกันอยู่เท่าไหร่ ให้เอามาทำอะไรกันคะ ก็คือมาลบ ใช่ไหมคะ เรารู้เลยว่าถ้าเราหาคำตอบของครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองได้ เราก็จะเอามาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ เอามาลบกันก็จะได้เท่ากับสิ่งที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ นักเรียนจะต้องมีคอนเซ็ปต์ในการคิดก่อน อ่านโจทย์ให้จบ อ่านสองครั้ง ถ้าไม่เข้าใจ ดูว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาสิ่งที่ต่างกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ก็เอามาลบ แล้วก่อนที่เราจะเอาไปลบกันเป็นยังไง ก็ต้องหาว่าแต่ละส่วนมีค่าเท่าไหร่ก่อน เห็นไหมคะ มันจะเป็นการทำย้อนกลับนะคะ ทำย้อนกลับของโจทย์นั่นเอง อ่ะ โอเค ต่อไปเราจะมาหาทีละอย่างนะคะ หาทีละขั้นตอน หาตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งก่อน ประโยคที่หนึ่งร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวัน คือเท่าไหร่ นักเรียนก็ยกลงมาค่ะ ยกลงมาเขียน คุณครูขออนุญาตเขียนเป็นการหาครั้งที่หนึ่งนะคะ ร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวันคิดเป็น อ่ะ อันนี้โจทย์ไม่มีอะไร นักเรียนก็แปลงเป็นตัวเลขค่ะ ร้อยละห้าสิบก็คือให้แปลงเป็นเศษส่วนก็คือ ห้าสิบส่วนร้อย คูณอยู่กับ สี่ร้อยห้าสิบ วันนะคะ จากนั้น อ่ะ ตัดทอนไปเลย ศูนย์ ตัดได้หนึ่งตัว สองตัว เหลือแค่ ห้า คูณอยู่กับ สี่สิบห้า ซึ่งนักเรียนก็เอาไปคิดข้างนอกอีกว่า สี่สิบห้า เนี่ย คูณ ห้า แล้วได้เท่าไหร่ ในโจทย์นี้นะคะ เขาได้ สองร้อยยี่สิบห้า วัน อ่ะ ได้คำตอบครั้งที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้า วัน ต่อไปไปหาคำตอบครั้งที่สองนะคะ ไปหาคำตอบครั้งที่สอง หาคำตอบครั้งที่สอง ร้อยละสี่สิบของหกร้อยวัน คิดเป็นก็เหมือนเดิมค่ะ ร้อยละสี่สิบก็คือสี่สิบส่วนร้อย ของหกร้อยวันก็คือคูณอยู่กับหกร้อยวัน จากนั้นมีศูนย์ที่ตัดกันได้กี่ตัวบ้าง คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนะคะ ได้สองคู่นะ ไม่ใช่มีศูนย์กี่ตัวก็ไปตัดตัดเลยไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีตัวหารและ ตัวคูณเนี่ยตัดทอนกันนะคะ สี่สิบตรงนี้ไม่มีคู่ให้ตัดแล้วอย่าไปตัดนะคะ เพราะนั้นเราจะเหลือแค่สี่สิบคูณอยู่กับหกนักเรียนก็เอาสี่สิบมาคูณกับหกซึ่งศูนย์ก็ไม่ต้องคูณอ่ะ ใส่ศูนย์ไว้สี่ หก ยี่สิบสี่ก็จะได้คำตอบครั้งที่สองเป็นสองร้อยสี่สิบวันนะคะจากนั้นยังไม่จบนะ เพิ่งจะได้คำตอบครั้งที่สองนะคะซึ่งตอนแรกคอนเซปต์นะคะของเราคือเมื่อได้คำตอบของสองครั้งแล้วให้เอามาทำอะไรกันคะเอามาลบกันและไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาครั้งที่หนึ่งเป็นตัวตั้งเสมอไปนะคะในโจทย์ไม่ได้มีบังคับหรือบอกมาว่า จะต้องเอาตัวไหนเป็นตัวตั้งการลบนะคะจะลบกันได้ก็ต้องเอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาครั้งที่สองเพราะว่าครั้งที่สองนี่มากกว่าก็คือสองร้อยสี่สิบวันใช่ไหมคะะจากนั้นมาหาข้อสรุปตอนสุดท้ายค่ะดังนั้นร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวันกับร้อยละสี่สิบของหกร้อยวันอันนี้ก็คือลอกโจทย์ลงมานะคะต่างกันอ่ะทีนี้ต่างกันเราจะมาคำนวณให้เขาดูนะคะเวลาเขียนแสดงวิธีทำเนี่ยจะเขียนยังไงให้คนอ่านคนตรวจเข้าใจนักเรียนก็ต้องเขียน ให้อธิบายให้ชัดเจนนะคะก็เอาสองร้อยสี่สิบตั้งและลบด้วยสองร้อยยี่สิบห้าก็จะได้สิบห้าวันข้อนี้ก็ตอบสิบห้าวันนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ